าว เก็บไปก่อนค่ะ แล้วค่อยมาแยกทีหลังค่ะ มะนาวแม่ยังไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ค่ะ พยายามเก็บค่ะ ลูกยังไม่ค่อยแก่เต็มที่ แต่ก็เก็บมาก่อนค่ะ มะนาวกับมะระ เก็บไปก่อน นี่ทุกคน เจ้าเบิง เจ้าเบิง โอ้ย ถาดเต็มแล้วแหม พี่เอาซึ้งมา แมงอันนี้เยอะเยอะเนี่ย เขาเรียกแมงอะไรเนี่ย เนี่ยตัวประหลาดประหลาด ผักบุ้งก็ได้มาหน่อย ผักบุ้งได้มาไม่เยอะ บุ้งมาแค่นี้ เก็บมาต้นเดียว อีกต้นหนึ่งม่วนป่าไม่ไหวค่ะ ไปรอบนี้คือฝนตก หญ้างามมากเลยทุกคน อันนี้ก็เป็นมะกอค่ะ แม่ย่าว่าลูกสะใภ้ชอบกินมะกอ เก็บมะกอมาให้สามหน่วยค่ะทุกคน มะกอมาให้สามลูก แล้วก็อันนี้มะนาวแม่เก็บไว้ ของแม่เก็บไว้ ที่หนูเก็บก็แบบว่าพยายามเก็บอะค่ะทุกคน ยังไม่แก่ดีหรอก แต่ดกนะ แต่ว่าเราไปช่วงที่แบบว่า เขายังไม่แก่ดีอะค่ะ แต่ของแม่นี่ก็คือใช้ได้อะ อันนี้แม่เก็บไว้เรื่อยๆ เก็บๆใส่ๆกันไปก่อนนะคะ แล้วก็แบบค่อยๆมาแยกทีหลัง มังคุด <laughs> มังคุด ปีนี้เพิ่งได้ทานค่ะ
ที่บ้านก็ปลูกเหรอมังคุดอะ
ค่ะ <laughs> นี่สะออนแต่นี่ค่ะ จะบอกว่าต้นมะลิงปิงอะดกมากๆเลยนะคะ มะลิงปิงบ้านป้าค่ะทุกคน แต่ว่าตอนที่ป้าเรียกไปเก็บอะค่ะ ไม่ได้ถือโทรศัพท์ไปค่ะ เสียดายมากๆเลยทุกคน นี่แก้วมังกรค่ะ แก้วมังกร
ที่บ้านก็ปลูกเหรอ
ค่ะ บ้านเขาปลูก <laughs> บ้านเขาปลูกไม่ใช่บ้านเรา แน่ทุกคน ยอดผักปัง งามงามทุกคนดูดู ได้มะเขือเครือมาหน่อยนึง หลงมาหน่อยนึง แน่ ยอดผักปังงามมากๆเลยค่ะ แต่ยอดผักปังคือหนูแยกถุงไว้แล้ว โอ้ ต้องแยกออกอีกก็แหละค่ะทุกคน มีกะเพราปนด้วยลืมไป กลับบ้านแนวกินไม่อึดค่ะทุกคน เสียดายอย่างเดียวก็คือตอนนี้ ดอกสโหน่ไม่ได้เอามาค่ะทุกคน จะให้พ่อใหญ่จอดเก็บอยู่ พ่อใหญ่ส่ายหัว พ่อใหญ่บอกว่า โอ้ สู้แดดไม่ไหวหนู <laughs> พ่อใหญ่สู้แดดไม่ไหว พ่อใหญ่ไม่พาลงเก็บค่ะทุกคน อุ้ย ดอกสโหน่ก็เยอะค่ะทุกคน ถ้าได้ดอกสโหน่มาอีกนะ ยอดเลยค่ะ แนวกินบ่อึดกลับบ้านนะ